คนงานสวนทุเรียนหลงลับแลที่บ้านรักไทยตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกเร่งจัดเก็บแล้วก็จัดส่งทุเรียนหลงลับแลให้กับลูกค้ารวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายต่อนะครับขณะที่ลูกค้านักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาท่องเที่ยวภายในสวนมากขึ้นแปลงนี้ถือว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับสามารถเลือกซื้อแล้วก็นั่งกินทุเรียนได้จนถึงในสวนเลยนะครับราคาเริ่มต้นกิโลกรัมหนึ่งเนี่ย250 บาทครับ ทางเจ้าของสวนบอกว่าทุเรียนหลงลับแลเป็นทุเรียนที่มีเนื้อละเอียดกลิ่นหอมละมุนหวานมันเม็ดเล็ก
ตอนนี้กำลัง ตัดหญ้าเคลียร์หญ้าให้
ปลูกบนภูเขาสูง 450 เมตรจากระดับน้ำทะเลก็เป็นระดับความสูงใกล้เคียงกับแหล่งต้นกำเนิดทุเรียนหลงลับแลที่บ้านผามูบอำเภอลับแลที่อุตรดิตถ์แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุอาหารสำหรับทุเรียนจึงมีคุณภาพสูงปลอดภัยจากสารพิษเพราะว่าได้รับมาตรฐาน GAP จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
รสชาติดีกว่าปีที่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าปีนี้อากาศร้อนแล้วก็ฝนน้อย เพราะฉะนั้นทุเรียนตอนที่ก่อนเก็บเกี่ยวนี้ต้องการที่ความแห้งดินแห้ง แล้วก็พูดถึงสวนเราอยู่บน ภูเขาสูง 450 เมตรจากน้ำทะเลก็จริง แต่ว่ามองดูจะเป็นที่ราบเรียบ สามารถบริหารจัดการได้เรื่องการใส่ปุ๋ยเรื่องการป้องกันโรคแมลง ก็สามารถทำได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ปีนี้อากาศร้อนนะครับทุเรียนสุกเร็วกว่าปกติตามอายุ 110 ถึง 115 วันปีนี้ 105 วันเริ่มสุกแล้วนะครับส่วนขนาดแล้วก็น้ำหนักของทุเรียนแต่ละลูกก็อาจจะเล็กกว่าปีที่ผ่านมาเฉลี่ยประมาณ 1.5 กิโลกรัมกิโลครึ่งนะครับรสชาติดีกว่าคาดว่าปีนี้ระยะตัดเก็บไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมก็น่าจะได้ทุเรียนประมาณ 40,000 กิโลกรัมส่วนแห่งนี้ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกทุเรียนนอกถิ่นและก็ไม้ผลอื่นๆนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีด้านการผลิตพืชตามหลักวิชาการให้กับเกษตรกรโดยจัดให้มีการอบรมเป็นรายเดือนให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาแล้วก็มีการเปิดให้ศึกษาดูงานภาคปฏิบัติภายในสวนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ